สองเรื่องนี้มีอะไรหลาย ๆ อย่างที่คล้ายกัน แต่มันจะคล้ายกันหมดเลยไหม ผมก็แยกเป็นหัวข้อไว้แล้ว ไปรับชมกันเลยครับ เริ่มจากพระเอกกันก่อนเลย บอกเลยว่าต่างกันราวฟ้ากับเหว เริ่มจากฝั่ง Ryuki ก่อนเลย ซึ่งก็คือชินจิ บอกเลยครับว่าพระเอกคนเนี้ยมาแนวโลกสวย และถูกหลอกบ่อยมากในช่วงแรก แถมดูจะไม่ค่อยทันคนเท่าไหร่ด้วย เพราะว่าตัวละครส่วนใหญ่ในเรื่องอ่ะ นอกจากชินจินะ เหลี่ยมกันเกือบทุกคนเลย แต่ช่วงหลังก็มีพัฒนาการมากขึ้นในระดับหนึ่งแล้วนะ ส่วนพระเอกทางฝั่งกีสผมไม่รู้ว่าคนอื่นเรียกชื่อเขาว่ายังไงนะ แต่สำหรับผมผมขอเรียกว่าเอสนะครับ ก็มาแนวพระเอกเทพไปเลย น้อยนะ ที่ซีรีส์ไรเดอร์จะมีพระเอกไรเดอร์แบบเนี้ย และน่าจะเป็นตัวละครที่เก่งที่สุดในเรื่องนี้ล่ะ คือแม้แต่ Last Boss ยังเก่งไม่เท่าเฮียแกเลยอะ่ะ แล้วที่มาที่ไปของเขาก็ไม่ธรรมดาด้วย ไม่แปลกใจเลยที่เฮียแกจะเก่งขนาดเนี้ย แถม character ก็ตรงคอนเซปต์จิ้งจอกด้วยนะ ก็คือเป็นพวกชอบโกหกเหลี่ยมจัด แถมยังเป็นจอมวางแผนด้วย ก็คือตัวละครสีเทาที่ค่อนไปทางขาวนั่นแหละ ก็เจ๋งดี ต่อมากับทางฝั่งพระรองบ้าง ผมคิดไปเองหรือเปล่าว่าบทบาทของพระเอกกับพระรองของสองซีรีส์เนี่ย มันเหมือนจะสลับกันน่ะ พระรองทางฝั่ง Ryuki ก็คือ Mask Rider Knight หรือก็คือเรนใช่ไหม ตัวละครเนี่ย ถ้าเทียบกับเอสแล้วก็เหมือนจะเป็นตัวละครที่เข้าร่วมการต่อสู้ของไรเดอร์ก่อนเหมือนกันนี่แหละ แถมบทบาทของเรนนี่ก็ดูเด่นกว่าของชินจิอย่างเห็นได้ชัดเลย มีเป้าหมายในการต่อสู้ชัดเจน แล้วก็ดูจะมีมิติตัวละครมากกว่าชินจิอีกด้วยอ่ะ แล้วก็เป็นไรเดอร์คนสุดท้ายที่รอดด้วยนะ บทมันจะเด่นไปไหนเนี่ย ส่วนทางฝั่งกีสอย่างมาสค์ไรเดอร์ไทคูนหรือเควะ ผมบอกเลยนะ ตัวละครนี้มันจืดจืด แถมโดนแกล้งบ่อยด้วย โดนหลอกบ่อยด้วย ไม่ค่อยทันคนซะด้วย พอจะมีบทเด่นก็ดันเป็นบทเบียวๆเข้าด้านมืดซะอย่างนั้น คือน่าสงสารมาก แถมยังเป็นตัวละครที่มาแนวโลกสวยเหมือนกับชินจิด้วยนะ แล้วทั้งสองคนเนี่ยเคยเจอกันแล้วด้วย เจอกันใน The Movie ที่กีสเจอกับรีไวส์นั่นแหละ เรื่องนั้นเลย ซึ่งผมก็ยังงงอยู่นะว่ามาทำไม เห็นไหมครับว่าบทบาทของพระเอกพระรองของสองซีรีส์เนี่ยมันสลับกันจริงๆอ่ะ ดีไซน์ต้องขอยอมรับว่าทั้งสองซีรีส์เนี่ยดีไซน์ไรเดอร์ออกมาได้สวยจริงๆ แถมยังมีจุดหนึ่งที่เหมือนกันด้วย สมมติถ้าเราเอาส่วนหน้ากากกับส่วนชุดเกราะของไรเดอร์ทุกคนออกอ่ะ ด้านในมันก็คือชุดเดียวกันหมดเลยนั่นแหละ แค่เปลี่ยนชุดเกราะเปลี่ยนหน้ากากเปลี่ยนสีก็ได้ไรเดอร์คนใหม่แล้ว ซึ่งทางกีสเหมือนจะหนักกว่าตรงที่ว่าหน้ากากหนึ่งมันย้อมได้หลายตัวด้วย อย่างแก๊งวีแบแบนั่นแหละ ถ้าถามว่าผมชอบดีไซน์ของทางฝั่ง Ryuki หรือว่ากีสมากกว่ากัน ผมก็คงเลือก Ryuki อะแหละ เพราะว่าทุกตัวมันมีเอกลักษณ์จริงๆ ส่วนของกีสอะบางตัวมันมาแค่หน้ากาก ส่วนชุดเกราะคือไม่มี ก็ขอตัดคะแนนไปตรงจุดนี้นั่นแหละจำนวนไรเดอร์โอ้โห ไม่ต้องพูดถึงหรอกครับ คือของกีสอะเยอะกว่าอยู่แล้ว ของ Ryuki อะถ้านับแค่ในซีรีส์อะจริงๆมีแค่สิบคนนะ ส่วนของกีสอะถ้านับแค่ที่เห็นร่างไรเดอร์ก็น่าจะประมาณ ยี่สิบ กว่าคนมั้ง นี่ยังไม่นับพวกที่มาแค่ชื่อนะ แล้วก็ยังมีพวกที่เป็นไรเดอร์แต่ไม่มีร่างไรเดอร์ให้เห็นอีกด้วยอะอย่างคู่บริการดคู่นั้นอะคือเยอะมาก แต่ไม่รู้ว่าเยอะสุดในบรรดาซีรีส์ไรเดอร์ทั้งหมดหรือเปล่านะ Dark Rider ไม่ได้หมายถึง Dark Rider ทั่วไปนะ แต่หมายถึง Dark Rider ที่มีดีไซน์คล้ายกับพระเอกนั่นแหละ ซึ่งทั้ง Ryuki แล้วก็ Geats ต่างก็มี Dark Rider ในรูปแบบนี้เหมือนกันด้วย และ Dark Rider ที่ว่าเนี่ยก็โผล่มาใน The Movie เหมือนกันด้วย ซึ่งก็คือตัวของริวงะกับ Cross Geats นั่นแหละครับ แต่มันต่างกันตรงที่ว่าดีไซน์ของริวงะมันอ้างอิงมาจากร่างแรกสุดของ Ryuki ส่วน Cross Geats มีดีไซน์ที่อ้างอิงมาจากร่างสุดยอดของ Geats อย่าง Geats ไนน์ ถ้าไม่พูดถึงบทบาทในเรื่องก็มีแค่ส่วนนี้แหละครับที่มันต่างกันน่ะ เพราะบทบาทใน The Movie ของ Dark Rider ทั้งสองคนเนี่ยนอกจากเป็นตัวร้ายหลักของเรื่องแล้วที่เหลือก็ไม่มีอะไรคล้ายกันแล้วล่ะครับ รูปแบบการต่อสู้ของ Ryuki จะมีแค่รอบเดียว แล้วก็จะเป็นแนวเกม Survival แบบจัดหนักจัดเต็มไปเลย และในหนึ่งรอบอ่ะจะมีจำนวน Mask Rider ที่เข้าร่วมการต่อสู้มากขึ้นเรื่อยๆด้วย และเป็นไฟบังคับด้วยนะ ถ้าได้รับตลับการ์ดมาแล้วอ่ะคือต้องสู้อย่างเดียวหนีไม่ได้แล้ว ถ้าแพ้เท่ากับตายง่ายๆเลย ส่วนของกีสมันจะต่างจากของ Ryuki โดยสิ้นเชิงในช่วงแรกอะนะ ที่จะมาในรูปแบบที่คล้ายกับเกมโชว์อะไรเงี้ย ใครทำภารกิจผ่านก็เข้าสู่รอบต่อไป คือมันดูมีความเป็นเกมโชว์จริงๆอะไม่เหมือนกับเกม Survival แบบ Ryuki เลย แต่หลังจากจามาโตะกลางปีเป็นต้นไปอ่ะ รูปแบบเกมจะมีความคล้ายกับ Ryuki มากขึ้นเรื่อยๆแล้ว น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ ถ้าไม่ใช่ก็ขออภัยด้วย การตายของไรเดอร์ ผมบอกเลยนะ การตายของ Ryuki ส่วนตัวนะ ย้ำว่าส่วนตัว ผมว่าการตายของมาสค์ไรเดอร์เกือบทุกคนในซีรีส์เนี้ยมันดู epic และน่าจดจำมากอะ่ะ คือผ่านมาหลายปีก็ยังเห็นคนพูดถึงเรื่องนี้กันอยู่เลยนะ เช่นอะไรนะ โดนปูกิน โล่ที่แข็งแกร่งที่สุด อะไรประมาณเนี้ย แต่ในตอนท้ายสรุปแล้วไม่มีใครตาย ส่วนของกีสมาสค์ไรเดอร์คนหนึ่งโผล่มาไม่กี่นาทีก็ไปซะแล้ว คือเน้นเรื่องความเร็วเลยครับเรื่องเนี้ยไรเดอร์แต่ละคนอ่ะไปกันเร็วมากเลยอ่ะ บางคนไม่ทันเล่นก็ไปซะแล้ว แต่บางคนก็ไม่ได้ตายจริงนะ แค่ถูก retire ไปเท่านั้นเอง แต่ในตอนจบเหมือนกับว่าคนที่ตายไปแล้วก็คือตายไปเลย หรือเปล่าไม่ชัวร์ใครรู้ก็ช่วยเม้นบอกด้วยนะครับ อุปกรณ์แปลงร่างก็มันจะว่าไงดีล่ะ เหมือนกับว่าทั้งสองซีรีส์เนี่ยจะมีสิ่งยืนยันตัวตนของไรเดอร์เหมือนกัน ของ Ryuki จะเป็นตลับการ์ด ส่วนของกีสก็จะเป็น Core ไอ ดี ส่วนจุดที่ต่างกันก็ Ryuki อ่ะแค่มีตลับการ์ดเราก็สามารถเรียกเข็มขัดมาเมื่อไหร่ก็ได้ แค่ชูตลับการ์ดไว้ที่หน้ากระจกก็เรียกเข็มขัดได้แล้ว ไม่ต้องเป็นกระจกก็ได้ ขอแค่มันสะท้อนเงาได้ก็พอ ส่วนของกีสพกไว้ในกระเป๋าสี่มิติเหมือนไรเดอร์ยุคหลังๆเนี่ยแหละครับ แต่ผมว่าเข็มขัดของกีสอะมันดูพกพาง่ายนะ อีกจุดที่ต่างกันก็คือเข็มขัดของ Ryuki จะมีรูปแบบเดียวไปเลย ส่วนของกีสน่าจะมี สาม รูปแบบมั้ง รูปแบบของ player ของ supporter แล้วก็ของ จี เอ็ม มั้งนะ แต่ก็คือมีมากกว่าหนึ่งรูปแบบอะแหละ ปีศาจประจำซีรีส์ของ Ryuki ก็คือ Mirror Monster ใช่ไหม ส่วนตัวผมคิดว่า Mirror Monster ที่มีบทเด่นจริงๆอ่ะก็คือพวกที่ทำสัญญากับไรเดอร์นั่นแหละ พวก Mirror Monster ที่ไม่ได้ทำสัญญากับไรเดอร์บทก็จะ เรียกได้ว่าจืดไปเลยอ่ะ คือโผล่มาให้ถูกไรเดอร์จัดการเท่านั้นเลยอ่ะ ดีไซน์พวกที่ทำสัญญากับไรเดอร์อ่ะสวยทุกตัวครับ แต่พวกที่ไม่ได้ทำสัญญากับไรเดอร์มันมีสวยแค่บางตัว บางตัวผมว่ามันเฉยๆไปหน่อยอ่ะ คือดีไซน์มันแอบโล้นไปนิดนึงอ่ะ ของกีสก็คือจามาโตะใช่ไหมครับ ผมบอกเลยนะ ว่านี่คือปีศาจที่มีพัฒนาการสูงที่สุดแล้วล่ะ คือแค่ระดับกีกี้ก็สามารถจัดการไรเดอร์ได้แล้วอะแถมยังเคยแปลงเป็นไรเดอร์ได้ด้วยนะ บทบาทในซีรีส์นี่คือใช้ได้เลยอะดีไซน์ของจามาโตะก็มาจากหมากรุกแล้วก็พืช บางตัวก็มีดีไซน์มาจากสัตว์โบราณด้วยนะ เหมือนจะมีหลายคนที่ไม่ชอบดีไซน์ของตัวนี้เท่าไหร่นะ แต่ส่วนตัวผมชอบดีไซน์นะ มันอาจจะไม่สวยมากแต่ก็พอใช้ได้แหละ Last Boss ทั้งสองเรื่องเนี้ย Last Boss เหมือนกันเป๊ะเลย ตรงไหนรู้ไหม เป็น Mask Rider เหมือนกัน เก่งเหมือนกัน แต่บทไม่ส่งเหมือนกันเลย ฝั่ง Ryuki คือโอดินใช่ไหม ผมบอกเลยตัวเนี้ยมันเก่งจริง แต่มันตายแบบงงๆ อะไรนะ ไรเดอร์คนสุดท้ายคือนาย ไรเดอร์คนสุดท้ายคือนาย แล้วก็ตัวสลายประมาณนี้หรือเปล่า ไม่ชัวร์แต่น่าจะประมาณนี้แหละ ส่วนของกีสอะไรนะเรกาดโอเมก้าใช่ไหม แค่เปิดตาก็ได้ชื่อใหม่แล้วอะถามว่าเก่งไหมก็เก่งแหละ แต่มันติดตรงที่ว่าพระเอกแม่งเก่งกว่านี่แหละครับ ถือเป็นข้อเสียนะเนี่ย ที่พระเอกของเรื่องอ่ะแม่งเก่งเกินไปจนไม่มีตัวร้ายตัวไหนที่มันเก่งได้เท่าแล้วอะแค่ความเหลี่ยมก็สู้พระเอกไม่ได้แล้วอะเอาจริงๆคำขออีกจุดหนึ่งที่ Ryuki กับกีสมีเหมือนกันก็คือไรเดอร์ที่ชนะหรืออยู่เป็นคนสุดท้ายจะมีสิทธิ์ขออะไรก็ได้ให้เป็นจริงหนึ่งข้อ ของ Ryuki มันขอได้แค่รอบเดียวไง เพราะว่าการต่อสู้อ่ะมันแค่รอบเดียว เลยไม่รู้ว่าคำขอที่ให้ได้อ่ะมันได้ระดับไหน รู้แค่ว่ามันสามารถเปลี่ยนให้การต่อสู้ทั้งหมดอ่ะไม่เคยเกิดขึ้นได้เลย รู้แค่นั้น ส่วนของกีสการต่อสู้อ่ะมันมีหลายรอบใช่ไหม ถ้าชนะได้หลายรอบเราก็ขอได้หลายรอบเหมือนกัน แต่อยากขออะไรต้องเขียนบนกระดาษก่อน ถึงค่อยต่อสู้ แล้วก็กลับมาเปลี่ยนไม่ได้ด้วยนะ แล้วคำขออ่ะมันให้ได้หลายอย่างนะ แต่ว่าสิ่งที่พระเอกอยากได้อ่ะ มันให้ไม่ได้ไง ส่วนสาเหตุก็ไม่บอกแล้วกัน เดี๋ยวเป็นการ spoil ไปดูกันเอง สุดท้ายเพลงเปิดต้องยอมรับเลยว่า ทั้ง Alive Alive ของ Ryuki กับ Trust Last ของ Geats อ่ะมันโอเคทั้งสองเพลงเลยนะ และทั้งสองเพลงเนี่ยก็ดันมีนักร้องนำเป็นผู้หญิงเหมือนกันด้วย อะไรมันจะบังเอิญขนาดนั้นกันฮะ ถามว่าผมชอบไหมบอกเลยครับสองเพลงเนี่ยชอบมาก เพลงเปิดของ Ryuki ก็เป็นหนึ่งในเพลงเปิดไรเดอร์ในดวงใจของผมเลย ส่วนเพลงเปิดของ Geats ผมก็น่าจะเคยบอกไปแล้วล่ะว่าเป็นเพลงเปิดไรเดอร์ยุคเรวะที่ผมชอบที่สุด ไม่มีชอบเพลงไหนมากกว่ากันครับ คือผมชอบพอๆกันนั่นแหละ แล้วระหว่างสองเพลงนี้ชอบเพลงไหนกันบ้าง มาเม้นบอกกันได้เลยนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับ คิดเห็นยังไงก็เม้นมาได้เลยครับ และถ้ามีข้อมูลผิดพลาดก็ขออภัยด้วย แล้วไรเดอร์สองเรื่องนี้ชอบเรื่องไหนมากกว่ากันก็เม้นมาได้เลยครับ สุดท้ายถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แชร์แล้วก็ sub ช่องของผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ